ผลิตภัณฑ์สเปรย์ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้นะครับมีทั้งแบบขวดหัวฉีดพลาสติกธรรมดาครับและก็แบบกระป๋องอลูมิเนียมกันด้วยสงสัยไหมครับว่าทั้งที่เป็นสเปรย์เหมือนกันแล้วทำไมใช้ขวดบรรจุคนละแบบกันครับ ถ้าต้องการฉีดพ่นของเหลวที่มีความหนาแน่นมากๆถ้าอาศัยแรงดันของน้ำอย่างเดียวไม่เพียงพอนะครับภายในกระป๋องสเปรย์จึงบรรจุสารสองประเภทประเภทแรกเป็นของเหลวที่ต้องการฉีดให้ฟุ้งกระจายและอีกกลุ่มหนึ่งเป็นสารแรงดันสูงที่อยู่ในรูปของของเหลวครับละลายรวมกันอยู่กับผลิตภัณฑ์เพื่อเป็นกำลังช่วยอัดหรือดันสารผลิตภัณฑ์ออกจากหัวฉีดครับกระป๋องสเปรย์มีส่วนประกอบหลักอยู่สามส่วนด้วยกันคือตัวกระป๋องลิ้นปิดเปิดและชิ้นส่วนที่เคลื่อนไหวได้เมื่อเรากดชิ้นส่วนที่เคลื่อนไหวได้ด้านบนจะทำให้ลิ้นเปิดออกและผลิตภัณฑ์ภายในจะถูกแรงดันอัดผ่านปลายท่อออกมาครับของเหลวที่เป็นสารขับดันจะกลายเป็นไอและระเหยไปอย่างรวดเร็วครับเหลือเพียงแค่ละอองของสารที่ต้องการฉีดพ่นลอยอยู่ในอากาศเท่านั้นแหละครับ เราควรเก็บกระป๋องสเปรย์เหล่านี้ไว้ในที่เย็นนะครับแล้วก็ไม่ควรเก็บใกล้กับเปลวไฟหรือว่าแสงแดดเพราะจะทำให้อุณหภูมิของกระป๋องสเปรย์นั้นเพิ่มขึ้นและทำให้ความดันภายในของกระป๋องสเปรย์นั้นเพิ่มขึ้นตามไปด้วยครับอาจจะทำให้เกิดการรั่วซึมหรือการระเบิดขึ้นได้นะครับ